วิวสวยงามมากเลยค่ะ ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ สดชื่นมากเลย น้ำก็ใสมากเลยค่ะ น้ำใส บรรยากาศดี วิวสวยงามมาก หินเยอะมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมเหมือนเดิมค่ะ มาชมวิวทิวทัศน์สวยงามจากอลาสก้าเหมือนเดิมค่ะ ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ จากภูเขา น้ำก็ใสใสสดชื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกโปรยปรายนิดนึงนะคะ สวยงามมาก น้ำก็จะไหล น้ำใสมากเลยค่ะ